อ่าบ่ฮอดสองทัพพีเด้อค่ะมื้อนี้หนึ่งทัพพีแล้วก็พะแนง มื้อนี้พะแนงไปแกงเองค่ะนะคะ พะแนงไปแกงเองนะคะ ไทยบ่เป็นนะคะย้อนความที่บ่มักอาหารไทยนะคะหนึ่งมันมีส่วนผสมของกะทินะคะเป็นคนที่บ่มักกินกะทิกะทิที่เป็นแกงนะคะ ชิมก่อน อันดับแรกต้องชิมก่อน ว่าปหนึ่งเขาสิว่าจั่งใด <laughs> รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะรสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ อ่ารสชาติแกงเจ้าของเฮ็ดเป็นจั่งใด <laughs> นะคะอ่า อันนี้มีอ่ามะเขือพวงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องช้างครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ข้าวหนึ่งทัพพีคือเก่านะคะ มากินมามากินมะเขือ แค่แข้งนะคะ รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะรสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ ว่าปหนึ่งเขาสิว่าจั่งใด <laughs> ชิมก่อน อันดับแรกต้องชิมก่อน ว่าปหนึ่งเขาสิว่าจั่งใด <laughs> แต่ทีนี้มาเฮ็ดเอง เพราะว่าเพราะว่าลูกมักค่ะเพราะว่าลูกมักก็เลยมาเฮ็ดเอง ค่ะ รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะรสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะรสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ข้าวหนึ่งทัพพีคือเก่านะคะ สรุปแล้วเจ้าของเฮ็ดเอง แซ่บค่ะนะคะ สรุปแล้วเจ้าของเฮ็ดเอง แซ่บค่ะนะคะ ก็ทานได้เด้อค่ะก็ทานได้ เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายสิมาฟังผล จ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะ รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะ รสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่อ่ะบ่ฮอดสองทัพพีเด้อค่ะมื้อนี้หนึ่งทัพพีแล้วก็พะแนง มื้อนี้พะแนงไปแกงเองค่ะนะคะ พะแนงไปแกงเองนะคะ รสชาติแบบนี้ เจ้าของมักค่ะ นะคะ รสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ คุณครูบินเฮ็ดนะคะทำเอง กับมือ นะคะแต่กี้เฮ็ด อาหาร อาหารแท้บ่ฮอดสองทัพพีเด้อค่ะมื้อนี้หนึ่งทัพพีแล้วก็พะแนง มื้อนี้พะแนงไปแกงเองค่ะนะคะ พะแนงไปแกงเองนะคะ อ่ะบ่ฮอดสองทัพพีเด้อค่ะมื้อนี้หนึ่งทัพพีแล้วก็พะแนง มื้อนี้พะแนงไปแกงเองค่ะนะคะ พะแนงไปแกงเองนะคะ อ่ารสชาติแกงเจ้าของเฮ็ดเป็นจั่งใด <laughs> นะคะอ่า อันนี้มีอ่ามะเขือพวงนะคะ นะคะ ก็ทานได้เด้อค่ะก็ทานได้ เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายสิมาฟังผล คุณครูบินเฮ็ดนะคะทำเองกับมือนะคะแต่กี้เฮ็ดอาหาร อาหารไทย บักแข้งนะคะบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งนะคะ นะคะ ก็ทานได้เด้อค่ะก็ทานได้ เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายสิมาฟังผล บักแข้งนะคะบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะ มากินมามากินบักเขือแค่แข้งนะคะ ไทยบ่เป็นนะคะย้อนความที่บ่มักอาหารไทยนะคะหนึ่งมันมีส่วนผสมของกะทินะคะเป็นคนที่บ่มักกินกะทิกะทิที่เป็นแกงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ข้าวหนึ่งทัพพีคือเก่านะคะ คุณครูบินเฮ็ดนะคะทำเองกับมือนะคะแต่กี้เฮ็ดอาหาร อาหารไทยชิมก่อน อันดับแรกต้องชิมก่อน มากินมามากินบักเขือแค่แข้งนะคะจ้ะแต่ที่นี้มาเฮ็ดเอง เพราะว่าเพราะว่าลูกมักค่ะเพราะว่าลูกมักก็เลยมาเฮ็ดเองค่ะไทยบ่เป็นนะคะย้อนความที่บ่มักอาหารไทยนะคะหนึ่งมันมีส่วนผสมของกะทินะคะเป็นคนที่บ่มักกินกะทิกะทิที่เป็นแกงนะคะบักแข้งนะคะบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งนะคะรสชาติแบบนี้เจ้าของมักค่ะนะคะรสชาติแบบนี้ตัวเองชอบนะคะแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมักคือเจ้าของบ่ นะคะ ก็ทานได้เด้อค่ะก็ทานได้ เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายสิมาฟังผล มากินมามากินบักเขือ แก้งๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องช้างครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ข้าวหนึ่งทัพพีคือเก่านะคะนะคะ ก็ทานได้เด้อค่ะก็ทานได้